ปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีว่าฟ้าเสียลงไหม ย่อไปย่อไปขับเลยเขาว่าสาวแม่ห้างนางนี้ดาอินทีเดอสมประการนางนี้ก็สิ่งที่พี่ต้องการพ่อเคยถึงจอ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 เคยอีหลาอีหลาอีหลาเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว อาจารย์ อ่ะ ว่าตะยกแรกอีหลาไอ้จะค่อยแข็ง ใจเย็นเด้อ หางเครื่องใจเย็นเด้อ มึงกีตาร์ไม่ใช่เรียนดนตรีเมื่อไหร่ เอาอยู่ป่ะ เอาแบบเซ็กซี่บ้างอยู่ เอวมาพี่พี่โอ้โห หาเครื่องเราไม่แต่สิบแปดสิบเก้านี่ นี่เถาอีเดียว เฮ้เฮ้เฮ้ เอาถือจอโดนไงเอาตำนี้เรื่องขันฐานมันบ่พังจักสารมันบ่หักจักตะกอได้นองเกียรติความชี กับแม่หางหันแล้ว เอวมาไว้รุ่นสา สุดๆนะพี่น้อง สุดยอดมากเลยพี่น้องบ้านเฮาขอบคุณแดนเซอร์เลยนะฮะ ยกแรกจะซื้อศิลปินผู้แรกนี่นี่วันนี้ไม่ศิลปินสี่คนผลมาเนี่ย ก็ให้เปิด โอ้ เอาเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับมื่อนี้ศิลปินห้อง หลายคนครับครับมื่อนี้หลายคนครับสิพ่อผมอีกตีสองคนละ เอาเรียนเชิญครับผมเรียนเชิญผู้เปิดงานกันเลยกันครับผมขอบคุณหลายๆได้พี่น้องเด้อ
อ่ะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ชาวบ้านหนองสวรรค์ของเราบ้านไกลบ้านไกลบ้านไกลครับเอาขอเรียนเชิญ ฝ่ายปกครองนะครับเด้อพ่อผู้ใหญ่ครับทุกทุกท่านครับ ฝ่ายปกครองของเราทุกทุกท่านนะครับกันมาเปิดงาน เพราะว่า พ่อผู้ใหญ่พงศักดิ์เป็นเจ็บท้องครับเมื่อเนี่ย
กินเนี่ยอะไรบ่ พ่อกินเนี่ยอะไรบ่
เอา
หาหาตัวมันต้องง่วงไหม
โอ้ขอบคุณครับโอ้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  เอาละขอบคุณหลายๆไอ้ไอ้เอาบ่ได้ โอ้ยจะมาเปิดงานนี้จะได้มารับทิปนอกกันเอง เอาขอเชิญเจ้าภาพนะครับเด้อคุณพ่อจันลาพันเดชครับกับ คุณสำรันสุราลักษ์ครับขอเรียนเชิญครับ ฝ่ายปกครองของเรานะครับเด้อขอเรียนเชิญครับทุกทุกท่านครับ
ขึ้นไปแล้วครับเวทีแกนท่า วงเล็บ ต้องมาว่าแล้วก็เป็นบ้า
เมื่อนี้ก็ รู้สึกดีใจครับทั้งเจ้าภาพเพิ่นกับพ่อจันล่าพันเดช แม่บุญยั่งพันเดชครับเพิ่นเป็นเจ้าภาพใหญ่ ในงานจัดมหากฐินเมื่อนี้ครับเพิ่นก็ได้ จ้างมหรสพ รถแห่ มีรถแห่มีวงดนตรีแล้วครับเมื่อนี้ เอาให้พี่น้องพ่อแม่เฮาเนี่ยฟังความรู้สึกจาก พ่อจันล่าพันเดชนะครับ เอาพ่อไปพี่
ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีครับไปกับ พ่อแม่พี่น้อง ทั้งสองหมู่บ้านของเฮาเด้อทั้งบ้านหนองสวรรค์บ้านหนองจอกรวมทั้งลูกอรุณโนนสมบูรณ์ บ้านใกล้เลียดเคียง ที่ว่าไอ้ซอยงานนี่มันเองนะครับก็ ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ทุกทุกท่านที่มา ถึงว่าไปบ่ฮอดจอดมาถึงว่าผมกะ ภูมิใจครับ กะ ในความรู้สึกผมกะ บ่มีเพียงหลายบ่บ่บ่ได้ครับ ก็ดีใจหลายครับ สำหรับ บ่อยากเว่าหลายอยู่แต่ว่ามันกะ มันมันปลื้มใจนะ
ก็มีความรู้สึกปลื้มใจครับทั้งเจ้าภาพเฮา
ครับ
ก็ มีความยินดีคือกันครับกับเพิ่นครับเพราะว่าวันได้เฮ็ดบุญนี่เป็นบุญใหญ่ครับบุญมหากฐินเมื่อนี้ของอ้ายของไส้ของเอื้อยของอ้ายครับพี่น้องสุคน ก็เมื่อนี้ก็ มีแขกเพิ่นมายามน้ำครับเนี่ย ว่าที่เพิ่นในสำราญสุราลักษ์ครับเพิ่นว่าที่ผู้สมัครของเฮาแหละครับ กลับมาเป็นเกียรติในงานครับร่วมงานของพ่อจันล่าพันเดชครับแม่บุญยังพันเดชครับของเฮาครับเอาว่ากับพี่กับน้องเพิ่นจักหน่อยนะครับ
กราบสวัสดีครับ ผมสำรานสุรารักษ์ครับ ว่าที่ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนตำบล หนองหลวงบ้านเฮานี่แหละครับ ลูกหลานบ้านหนองสวรรค์ ซอยกันครับ ก่อนอื่นก็แสดงความดีใจครับทั้งเจ้าภาพที่เพิ่นเฮ็ดบุญมหากฐินเนาะครับ ดีใจน้ำเพิ่นที่เพิ่นมีโอกาสได้จัดงานครั้งนี้ ปกติผมก็ว่าพ่อเจงอยู่แล้ว ก็ อ่า
ครับผม
แท้ๆครับแท้ๆย้อนความเว้าบ่เก่ง เว้ากับกระตุกกระตักลูกหลานบ้านเฮาขันซอยกันทางหน้าโรงเรียนหนองจอกทางเข้าหมู่บ้านเฮาแต่อยากเฮ็ดให้จบในสมัยนี้ ยินดีรับใช้ บ้านเฮาครับ โซนซีของเฮา และตำบลหนองหลวงของเฮาครับขอบคุณครับ
เอาขอเสียงปรบมือให้เพิ่นนะครับครับมุ่งมั่นตั้งใจรับใช้ไทยตำบลหนองหลวงของเฮาครับนายสำราญสุราลักษ์เนาะเอา สุดท้ายนี่ก็ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮามวลๆครับมีความสุขสุขคน ฟ้อนกันเต็มที่เมื่อนี่พอจัดล่าบนกะ นำความสุขมาให้แล้วครับกับแม่บุญย่างพันเดชขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอเติมท้ายนะครับ ก็ขอให้ ให้ลูกๆหลานๆน้องนุ่งทุกคนเด้อ อยู่เต้นไปให้มีความสุขแล้วก็อย่าทะเลาะวิวาทกัน เพราะว่ามันก็มีแต่งานมีแต่ลูกหลานบ้านเฮาเด้อ ผิดนิดผิดหน่อยกายไพ่กันเด้อเด้อ มีหยังกะจ้าให้พี่เรียกเด้อ ขอร้องครับ งานบ้านเฮามันงานบ้านเฮาเพิ่นทุกคนที่บ่เป็นงานแต่งานผม มีแต่พี่แต่น้องเฮาเด้อ แต่ถ้า ถ้าเครียดอีหลีก็ออกไปทางผู้เด้อทางบ้านเจ้าภาพผู้เด้อผมจะไปกินอยู่น้ำผม กินน้ำเย็นก่อน ใจเย็นแล้วก็สามารถเด้อ กะ ตีกันมันกะเก็บตัว เดี๋ยวเท่าเดี๋ยว ใจเย็นเดี๋ยวได้เต้นแท้ ขัดเต้นขัดเต้นพี่ว่าทะเลาะกันมันกับมวนเด้อ เพราะว่าบ่แม่นว่าเอา เพิ่นมารักษาความสงบแล้วมาเฮ็ดให้เพิ่นจับบ่แม่นเด้เอามามามีความสุขให้มีความสุขทุกคนเด้อ กะ กะขอเปิดงานเลยเนาะครับเนาะ ผู้อยากเต้นอยากเต้นเนาะครับเนาะเอา แค่นี้แหละครับ
ครับ
ดูดปาก ดูดปากเขาไงหลอดเนาะอยู่นี่เนาะไม่น่ะ โอ้ยเอ้า ดูดปากนี่มันน่ะ ว่าโน่เหลี่ยมดังควบเนาะ
กับขอบคุณขอบคุณทางด้านคณะท่านผู้นำหมู่บ้านกับพ่อบ้านประพานเมืองกับคุณพ่อ ทางด้าน กับผู้รักษาการรักษางานกำฝ่ายกรมปกครองทุกกรรมทุกฝ่ายกับขอบพระคุณได้หลายกันและกันครับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทุกรูปทุกนายเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้ครับผมนำพาพี่น้องแฟนๆครับพบกับพระเอกหนุ่มประจำทีมงานในนามออฟอนุพงษ์พันแสนครับ พระเห็นลำชีไหล ลอง อายมายืนคอยมอง มายืนจอง อยู่ริมทาง มา รู้ตนสาวนา คือขอปาน้อรับไป มายืนให้อยู่ฟังชี อายคนจนผู้นี้ อยากมีส่วน น้อเยียวยา หากเขาบอกขึ้นมา เช็ดน้ำตา สาเร โน อนุพงษ์พันแสนสวัสดีพี่น้องครับ มองเห็นน้ำชีที่เคยมีความลาคือทอดความงามมาครั้งที่เขามานั่งคุยเธอขอพังขอเพราะก่อนหลังพี่ยังเคยเจอหัวใจพร่ำเพรื่อเห็นเธอเพียงแค่ร่างร่างแต่มาวันนี้ที่เขาไปไม่กลับเขาลาไปแล้วเปรียบดังสายน้ำชี หัวใจลอยล่องจะย้อนขึ้นคงไม่มีดังลำน้ำที่ไหลไปไม่มีย้อนมา ขอบคุณครับ อันยกที่แรกแห่งที่มันเปิดตัวเปิดตัวนะครับฟังรับนะคุณแม่เด้อ เสาสาลาให้ลืมข้อสามาลืมตัวไม่ซ้อมมาผู้ไก่หัวใจเจ้าสองทางความรักห่างให้มันปล่อยมันไปตัดอะไรควงใจเด้อน้องหันมาจ้องไม้ปองคนใหม่คนคอนอยู่ไกลหัวใจเจ้าสมมา สัญญิงสัญญาเมื่อเขาไม่มาเจ้าอย่าไปมองพี่นี้สำรองรับความหม่นมองในใจเจ้า หยุดน้ำตานางอย่าร้องให้ดังลำชีจะเงาเอาความจำจุดไฟเผาเอาใจซอ
เราเคียงกัน เขาคนนั้นที่นอนรับฝันมันสิ้นยามเติมเขาคนนั้นที่นอนรับฝันมันสิ้นยามเติมยามคืนละเมอเขาก็หลับลา หันมาอย่าร้องไห้สู่ความรักใหม่อย่าอะไรรักลวง ใจพี่คอยเป็นห่วงเฝ้าคอยเฝ้าห่วงสาวลำน้ำชี น้ำที่บ่ไหลกลับรักเดิมเขาดับไม่หวนกลับย้อนมา คอยเป็นดังภาพเพวาคอยซับน้ำตาผู้สาวลำน้ำชีพอที่ความหลังมันกุมพอที่ความหลังมันกุมมรสุมที่มันตุ้มมาใส่ฟ้าละบนคนคอยอยู่ไกลจะจองเป็นสนทางเขาจะดำว่าที่ทำเธอได้ไม่เป็นไรนะพี่ชายไปบ้างหยุดเช็ดน้ำตา อย่าร้องไห้ อาจารย์ผู้มีขึ้นมาได้เพียงไหนได้ครับ ขอบพระคุณครับ เดี๋ยวจะฟังลำเด้อคุณแม่เด้อก่อนนอนๆสักกัน เหมือนดินกับฟ้าพี่หนุ่มชาวนาบางอาทิมารับจ้างน้องเป็นฉันฟ้าเพื่อมาผูเขาให้ดินชงเอาชั่วครั้งชั่วคราวก็ ไป เย้ายวนทวิน หลอกให้ไอ้ดินคิดว่ายุพินมี ใจหาตัวไม่มองดูเงาไม้เจ้าฟ้ามา ของได้ ดินเฝ้าเอาใจ สุดท้ายฟ้าก็ไปไกล ดี เสียเสีย ควบของสิ้นแนวดินมันต่ำมีกำอยู่แนวกะแนวป่าคนสูงหมายสิโมก็เดินว่ามาหาเบิดปัญญาบ่เอามาใดอันต่ออันคือดินเบิดขาน้ำเป็นดังป่าคุณตาต่างกัน น้ำวันยิงหมอเส้นทางเงินทองสองเรามันต่างกันยศศักดินาญาติการาวันน้ำปนน้ำมันไม่อาจไปกันได้เลย แล้วเธอก็หายเมื่อเจอผู้ชายที่เจ้านั้นควงคู่เจอพี่มองเจ้าไปไกลห่างไม่อาจเหนี่ยวรั้งได้ เลยก้อนดินเฉยเฉยก็ เลยต้องกินน้ำตา เยอะเยอะ ดินกับป่าคือนกกับกาเดินไปคนอยากลงทางสะบัวพ่อมือสนียอมเจ้าพี่พ่อตีคุณพ่อนอนดินยังคอยอยู่เคียงเคียงป่าไปซ่าเวหาสุสยามาลงซื้อพื้นดินสิเปลืองเป็นสี ไปดี แต่ป่าพี่หมดปัญญาจะได้น้องมาเคียงไกล ขอบคุณที่กันละครั้งหนึ่ง จ น้องดึงมาร่วมเคียงดินได้ พอจอ ลาไกลดินไม่ดินทาฟ้า เขาเมื่อคนไกลเคียงไกลเขาเมื่อคนละไกลเคียงไกลเรื่องอยู่ไกลใจน้อยเพราะว่าเฮามันเป็นคือดินน้ำฟ้าคุณค่าแม่นตั้งกันมือถึงวันเจ้าไปไกลพี่เข้าใจดีละพี่ไม่เคยว่าแค่แล้วแล้วมา กับมูลแล้ว เมเล่ไปกำลังกำลังผู้ละสามผลงานก่อนล่ำกันแล้วกันครับพี่น้องและจากนั้นจังฟังลองฟังล่ำได้อีแม่เด้อมื่อนี้ ฝากตอนทุกรูปแบบกันแล้วกันครับอาจารย์เมื่อมีคันแล้วเราขึ้นมาเรื่องไหนเด้อครับ ท้องฟ้าแจ่มดาวแสมใสใส คิดในใจว่าฉันอยากมีเธอคิดอยากเห็นคิดอยากเจอ อยากมีเธอเคียงข้างนั่งคุยกัน ลมเย็นเย็นคงคายตรงมือลูบผมใต้แสงจันทร์เสียงเบาเบาส่งจงนั้น ดังสวรรค์บรรจงส่งมา ตาถ้าจองมองดาวการเดือนตาถ้าจองมองดาวการเดือนแค่เดินอยู่ป่าสุขหล่นทับไอแต่ว่าไอสามว่างกับเธอพอได้เจอสิ่งที่ใช้มีทุกพี่อยากนำมาพองมองดูฟ้าขึ้นไหนงองเอาขึ้นอยากเห็นหน้าจอพ่อได้เบาสู่ฟังด้วยใจหวังว่าผู้แรกและสุดท้าย หากเจ้าลายจนบอกปิดบ่บางยามมีทุกข์พี่อยากเล่าให้ฟังสิ่งใดคิดได้ว่าอยากไปอวดคนดี โอ้บ่นอว่าอายคิดหอดเจ้าฟ้าอีเลือกเทือกเขาไอแบกทุกทวี เพียงคิดไว้หากว่าโอกาสมีเจอหน้าคนนี้จะบอกความในใจ ด้วยใจหวังว่าผู้แรกและสุดท้ายหากเจ้าลายจนบอกปิดบ่บางยามมีทุกข์พี่อยากเล่าให้ฟังสิ่งใดคิดได้วางอยากไปอวดคนดี โอ้บ่นอว่าอายคิดหอดเจ้าว่าเลือกเทือกเขาไอ้แบบทุกทวีเพียงคิดไว้หากว่าโอกาสมีเจอหน้าคนนี้จะบอกความในใจเห็นไผก็บ่เคยเห็นเจ้าเห็นไผก็บ่เคยเห็นเจ้าก็เงาเป็นมันเป็นแกนพวกเห็นที่พ่อแต่หน้าไอเป็นป่าอยู่ผู้เดียวเดียวเจ้าเอินใจไอ้บ่น้องคำไม่คำไม่คิดฮอดแต่เจ้าเงาเงา ซึมซึมคิดถึงดีคิดถึงดี เสียงปรบมือสวัสดีในกันแล้วกันครับ ให้อยู่สูงกว่าอีพอครับอยู่สูงกว่าอีแม่ก่อนอื่นก่อนไก่ครับก่อนสิไปสิมาสิบนิ้วหน่อยครับลูกสลาครับออบอนุพงษ์พันแสนลูกสลาจากจังหวัดอุดรธานีครับมื่อนี้เดินทางมาฝากเป็นลูกเป็นเต้าอีพออีแม่พี่น้องชาวบ้านหนองสวรรค์พี่น้องอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายครับฝากเป็นลูกในบ้านเป็นบ้านในกระถางอีกเจ้าคนหนึ่งกันแล้วกันครับพี่น้องมื่อนี้สำนักงานบอสวรินทร์อุดรธานีครับพี่น้องมื่อนี้มาจัดให้ทางด้านคณะเจ้าภาพเฮามื่อนี้มีลำก่อนประโยคให้พี่น้องฟังนำมีลำซิงให้ฟังพร้อมมีวาไรตี้ให้วัยรุ่นฮอดได้เต้นนำครบจบที่เดียวนะที่บอสวรินทร์มิวสิกอุดรธานีครับมื่อนี้ออฟอนุพงษ์พันแสนครับบริมาเพียงผู้หนึ่งผู้เดียวครับมื่อนี้คล้องครูมากับสาวหมอลำอีกหนึ่งท่านเสียงปรบมือสดๆในนามสาวหมอลำเสียงเสน่หามินตราฟ้าใหม่ครับ ฝันให้ไกลใจเกินร้อย คอยวันที่ตั้ง ท่า อย่ารอวาสนาบ่งอมือเข้าเบา บ่งอเท้าให้นั่งมองเออ ข้างซ้ายนั้นแม่นน้อง ขวาแม่นพี่ ที่เคียงขวาน หวนไปถึงการไกลอย่าเพิ่งไป สิมา ช่วย บัดหา สวย ยังมี น้อง มินตราฟ้าใหม่สวัสดีค่ะ อยู่ห่างเพียงใดเธอต้องใจไม่ไกลสุดกูเกิดมาเพื่อสู้ฉันอยู่ข้างเธอเสมอ อุปสรรคนานาฉันรู้หรอกนะว่าเราต้องเจอรู้ไว้เถอะเธอว่าฉันพร้อมทุกกรณีน้ำตารินก็รินพร้อมกันทุกเมื่อกัดก้อนเกลืออดทนก็ยอมพลี ใจดวงนี้จริงจังตั้งต่อใจดวงนี้จริงจังตั้งโตเมื่อได้เห็นพี่ท่อกินเหล้านังเอาหน้าเศร้าๆละคือดังสับสนอย่าแค่สายตาคน แลมองว่ายังโอ้เอ๋ยพี่ซ้ำน้ำน้อยโอ้เอ๋ยพี่ซ้ำน้ำน้อยอย่าท้อถอยยังมีน้องอีกคนฉันจะแบ่งแรงใจให้อยู่ขอพี่ได้รับรู้ยิ่งดีกว่านี้จนพอมีเคียงไรกองนุนยามที่หมดสุดเสียสิเดมือดึงอาย ปัญหามากมายรุมเร้าจะกันละช่างมันเราสู้ ใครใครลงดูเราทนนะเขาก็ยังทันเขาไม่เกี่ยวมือสามสู้ทุกยามมีเพียงเราถ้าใจสู้เขาเหมือนต้องตัวจำลองพอตัวแสนรับเข็นจะเป็นขวัญใจคนจนแค่กอดทนฝนเปียกจนตามัวอย่ากลัวพี่อย่ากลัวจะเธอทุนหัว น้องเป็นแรงใจ ขอแค่แรงใจอีกไงขอแค่แรงใจอีกไงกับแรงใจใหญ่พร้อมแล้วยอมแพ้ต่อมันหากมีนั้นอากาศที่ถูกยิ่งยิ่งนี่คือแรงใจหากที่ใช่บอกไม่มา หากพี่ชาย ว่าไม่มาเอง ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณสำหรับรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีที่มอบให้ด้วยนะคะขอบคุณรางวัลจากป้าป๋าสุดหล่อนะเด้อป๋าเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ สะใจแล้วเขาก็ลาเราหลั่งน้ำตาเจ็บมากี่หน แบกความช้ำมาจำนน หาเหตุผลตอบตัวเองไม่ ได้ เราใจง่ายเกินไป โง่เกินไปหรือเขาจึงแน่นาย ไม่ทันเดียวผู้ชายที่รักเพื่ออะไรว่ายน้ำตาทุกที เป็นรักที่มีมองเศร้า ความเหงาคว้าตำแหน่งเรื่อยมาเปิดใจรับชายทุกคราน้ำตาน้องไม่เคยลบหลี เหมือนเขาเข้ามาเปิดบัญชีมาเปิดบัญชีที่หัวใจของเรา แล้วเขาก็ฝากหยดน้ำตา เรานั้นได้ดอกเบี้ยความเหงา ฝากประจำต้นทุนให้เรา ส่วนเขาได้ความสาวตอบแทนเพลงอะไรนะคะ อุกอาแกนมีแฟนเสียดาอุกอาแกนมีแฟนเสียดาเบิดปัญญาเบิดราคาตกวิชาแก่เรียนแก่บ่ไหวพักแล้วพายแล้วพายจะแก่มาตัวให้กูจะเป็นผัวส่วนอีกก็ยอมใจ เรากลายเป็นธนาคารน้ำตา ที่ผ่านมาเขาเอาน้ำตาฝากไว้จะโยนตัวเพราะค่าน้ำตาแพงไป ดอกเบี้ยช้ำเขายิ้มตอกย้ำสวงใจเด็กรับไม่ไหวยิ่งกว่าบาดไทยแข็งตัวตามัวอย่ามาตัวควรผ่านได้โปรดสงสารในธนาคารบางสี คนหนุ่มๆรีบมาถอนปิดบัญชีช่วยแค่นี้น้องจะมีของขวัญ แทนคุณ บุญคุณและผู้ชายที่ช่วยมาบุ คุณละผู้ชายที่ช่วยสิรวยหรือจนบ่ว่าให้น้ำตาให้น้องยิ้มได้พอมายกใส่หัวเลยบัดวันละเลิกเดินทางเดียวหากไม่ตีว่าใจน้องเหี่ยว ชนะชัยใจเดียวมาปีแต่งมาปีแต่ง เรามีขยับสมาลองฟอนหวานๆน้ำกันสะก่อนพี่น้องค่ะ นำเสนอผลงานก่อนหลอกกันล่ำเก่าๆจากคุณแม่เดือนเพ็ญอำนวยพรพื้นเมืองอีสานฟอนหวานๆน้ำกันค่ะ พื้นเมืองอีสานเฮาตั้งแต่เก่าโบราณมาคุณยายและคุณตากินข้าวเหนียวเรียวแรงดีเดือนหกฝนตกหงควายเขาคงบ้านสาวมีบักตู้อายเสียงสีหน้าที่เขาสวนอาคารเวทก็ไม้ไผ่ฝนตกใหม่แต่งบางบางหน่อไม้กับยานางทั้งกุชีที่ทมไปผักเม็ดผักกระโดนผักติวหมดแม่นอยู่ใสถือฝนบงขึ้นบ้านบ่อดอยาก มากแนวกิน ขอเสียงทีมงานคนมากวนด้านหน้าเวทีนะคะ สุดยอดพี่น้องบ้านเฮาครับมวนเสียงน้ำกันในค่ำคืนนี้ อีสานเอ๋ย แล แต่ฝน คนใจกว้างบ่าวสาวไปเมืองหลวงขอให้เจ้าคืนถิ่นคืนมาดินบนบ้านอีสานสร้างเว พี่น้องเอ๋ย อายเอ๋ยอายเอ๋ย พื้นเมืองประเพณีเดือนเจียงนี้บุญเข้ากำพ่อแม่เฮาพาทำเดือนสี่นำพาแห่กันลอนเดือนห้าเป็นสงกรานต์หนุ่มสาวผ่านสาดน้ำกันเดือนหกลาเข้ามาพลานบุญบังไฟมวนเรือลายห่างจากฝนตกรินบุญกระถินบ้านไกลไกลบังพงและตะไลซื่นหัวใจเอาอีหลี อีสานรวยน้ำใจไม่เลือกได้จนเรือมีบ้านใต้มีเกลือบ้านเหนือมีเขา รัฐเพิ่นเฝ้า สิซอยเห รวดเร็วทีเดียวอีสานเขียวอีกห้าปีกลับมาสร้างความดี ที่เหนืออีสาน บ้านนา เฮา เอาฟ้อนพี่น้องฟ้อน เฮ้ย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  เสียงเพลงจบเสียงปรบมือดังสดๆค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกเสียงปรบมือค่ะขอบพระคุณสำหรับทุกรางวัลน้ำใจที่มอบให้ด้วยนะคะนี่แหละพี่น้องเพื่อนว่าเสียงปรบมือคือเสียงสวรรค์ค่ะสิ่งสำคัญคือกำลังแรงเชียร์และแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเบอร์สุโขสุคนค่ะเอาก้อนเงินก้อนไก่ค่ะก่อนสิบไปหนามาหลังรายงานเหนือรายงานโตอย่างเป็นทางการน้ำพีน้ำนองกันสะก่อนสิบนิ้วน้อยๆของผู้ค่ะหมอลำซิ่งสาวจากแดนนาคามินตราฟ้าใหม่ค่ะเมื่อนี้ขอกราบนมัสการไปหาพระคุณเจ้าค่ะขอกราบขอไหวไปยังทีมงานท่านผู้นำทีมงานรักษาความปลอดภัยทุกนายในค่ำคืนนี้ด้วยที่สำคัญที่ขาไม่ได้ต้องขอกราบสวัสดีไปยังมิตรหมอเคนแฟนหมอกลองพี่น้องหมอลำเฮาชาวบ้านหนองสวรรค์อำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายเมื่อสบู่สกลค่ะพี่น้องค่ะผ่านพ้นไปสำหรับช่วงแรกของทางทีมงานบอสวรินทร์มิวสิกอุดรธานีพี่น้องกับส่งเปิดตนเปิดตัวศิลปินหนุ่มสาวประจำทีมงานนะคะยังมีผลงานเพลงที่ติดค้างไว้อยู่แต่ว่ารอบต่อไปน้องสาวหล่าจังสิจัดให้นะคะช่วงนี้ขออนุญาตนำพาพี่น้องเขาสู่ส่งเสียงร้องเสียงลำกันซะก่อนค่ะ
โซมีแห้งสะก่อนป่า <laughs> อ่ะดูผลงานเพลงให้ช้ากันแล้วกันครับเดี๋ยวจังพาพี่น้องฟังลำเนาะพี่น้องเนาะนั่งถ่าสะก่อนครับปีกเหล่าถ่าสะก่อนรับแขกนะนะ